สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแฟนช่องน้ำตาลบ้านนานะคะ วันนี้น้ำตาลบ้านนาพาแฟนช่องมาที่ บ้านทับทิมสยาม04นะคะ ที่นี่ก็จะมีศาลแม่นางซิวแม่นางซิวสร้อย เรามาอีกแล้วนะคะ มาขอโชคขอลาภ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามรับชมนะคะ ว่าวันนี้เราจะส่องได้เลขอะไรกัน นะคะ ติดตามชมกัน อ้าวดัง บานลงจิ๊ก ลงมาทางนู้น ลงมาทางนี้
ผสมสีน้ำแดงเด้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อ
วันนี้ลูกหลานก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งมาขอโชคขอลาภแม่ชิวหวังว่าแม่นาง ชิวแม่นางออกปัญญาคงจะ เมตตาสงสารลูกหลาน ให้โชคให้ลาภให้ได้ถูก และให้ได้ออกแฟนช่อง ของใครก็มา ไม่มีแป้งรูปนะคะวันนี้ เพราะเราสองคนก็มากันแบบนี้ มาในแบบของเรา ทำไมเลขเยอะจังบนแก้มคราวนี้
เราจุดธูปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทาส่องตรงแก้มนะคะ แม่นางชิวก็คือจะให้ชอบให้แต่งหน้าให้นะคะ
เนาะ
ต้องไปลูบที่แก้มนะคะ คลิปที่แล้วเราโดนด่านะคะ ว่าลูบเยอะนะคะ แต่ความจริงคือต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่ลูบเลขไม่ขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่ามีตัวเลขอยู่แล้วไม่ใช่นะคะ คือเราต้องไปแต่งหน้าให้ท่านแล้วท่านก็จะ
ทาแดงๆเลย จะได้เห็นชัดๆ แม่นางให้บ้างหรือยัง
นี่ ขอโชคขอลาภ
เจอเลขอะไรบ้างไหม
ทุกวันนี้ลิปสติกรุ่นใหม่นะคะเขาจะ
ก็ทาแก้มได้ด้วย
ใช่ทาแก้มได้ด้วย
ตอนนี้น้ำตาลก็พาแฟนช่องขึ้นมานะคะมาส่องใกล้ๆมาส่องบนแก้มแม่นางนะคะ ให้ส่องเลย เห็นเลขอะไรแฟนช่องเห็นเลขอะไรให้ส่องกันชัดๆนะคะ เจอกันบ้างไหมเอ่ย เจอบ้างไหมคะโอ้โห ชัดเจนขนาดนี้ แม่นางสิวสร้อยแม่นางอกัญญา ประทานโชคลาภให้ลูกหลานด้วยเถิดประทาน โชคลาภให้แฟนช่อง น้ำตาลบ้านนาด้วย จะได้โด่งดังไป ทั้งโลกเลย ว่าแม่นางสิวสร้อยมีเมตตา ให้โชคให้ลาภลูกหลานได้อยู่สุขสบาย ประทานโชคลาภให้ลูกหลานด้วยค่ะ ทางไหนดี แก้มนี่แหละนะชัดเจนดี
อาจารย์เห็นตัวไหน
เห็นไหมฝั่งนี้
ฝั่งนั้นเห็นเหมือนเลข5
เหมือนเลข5เนาะ53ไหม53เนาะ แฟนช่องช่วยส่องนะช่วยส่องว่าใช่ไหม
เห็นเลข5ตัวเบลอเลยนะ
ใบเตย Channel เจอเลข5ด้านบนเนาะ
ใช่
เลข3ข้างล่างใช่ไหมมองเห็นไหมว่าเป็น3
ไม่เห็นไกลแต่เลข5
ไม่เห็นไกลใช่ไหมแต่เลข5นี่เห็นชัดเจนเนาะ
ใช่
อ่ะส่องเอาเลยนะคะน้ำตาลให้ส่องเอาเอง ดูเอาเอง โชควาสนาของใครของมันเพราะฉะนั้นก็ อาจจะเห็นแตกต่างกันไปใครมีโชคมีลาภใครมีโชคมีวาสนาก็คงจะได้ลุ้นกัน คงจะได้โชคดีกัน เลข5จริงๆเลยนะคะแล้วจะเห็นเป็น5อะไรขออนุญาตนะคะเดี๋ยวมาส่องอีกฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้น้ำตาลมองไม่เห็นเลย แต่คุณผู้ชมอาจจะเห็น สักครู่นะคะที่ให้คุณผู้ชมได้ส่องกันบนแก้มของแม่นางซิวสร้อยนะคะ ก็หลายๆท่านอาจจะเห็นเลขกันไปแล้วล่ะเนาะส่วนตัวน้ำตาลเนี่ยก็จะเห็นอยู่35นะคะ ตรงแก้มด้านซ้ายแก้มด้านซ้ายนะ เนี่ยนะคะใบเตย Channel ทำต่อ2ต่อโอเคนะคะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นตรงนี้เลยธูปเสี่ยงทาย วันนี้เรามาแบบ ตามอัตภาพนะคะก็มีน้ำแล้วก็น้ำแดง ส้ม เราไม่มีอะไรพิเศษมากมายกว่านั้นเรามาด้วยใจมาตามอัตภาพตอนนี้ก็คือเลขที่ได้ เลขที่มองเห็นแล้วนะคะก็คือ535 535หรือว่าคุณผู้ชมจะเห็นเป็นเลขอื่น635 635หรือว่า535ตรงนี้เราต้องมาส่องกันมาดูกันนะ น่าจะเป็น6หรือ5ส่องกันไปค่ะส่องกันไป ส่องแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ไปหาดูได้เลยนะคะลอตเตอรี่535 635